คนไทย หายจน
เขาแบ่งขั้นตอนการสอบมีกี่ขั้นตอนครับ
ขั้นตอนเอาเรียนก็คือตั้งแต่เขียน
ครับ เขียนใบสมัคร
ใบสมัคร
ครับ
แล้วก็คัดใบสมัครเนี่ยก็คือมีตกตั้งแต่เขียนใบสมัครด้วย
ครับ แล้วฮะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นการ นัดสอบ สัมภาษณ์
ครับ
ภาษาไทย
ครับ
อันนี้ก็ล่วงกันอีกเกินครึ่งอีก
แต่เขาแล้ว
ด่านไหนยากสุดฮะ
สมัยนั้น ด่านยากมันแล้วแต่คนนะคือถ้าอย่างเราถนัดภาษาอังกฤษแล้วว่าภาษาอังกฤษง่าย
ครับ
ผมว่าด่านนี้ยากสุดคือสัมภาษณ์ภาษาไทย
อ๋อ
มันคาดเดาอะไรได้ยากนะฮะ
ครับ
ครับ
คุยกันดีๆเหมือนจะได้ตกเหมือนจะไม่ได้ได้
ฮะครับ
อะไรเงี้ย
step การได้มาของคุณของการเป็นแอร์นี่เหมือนกันไหมฮะ
ครับโดยเฉพาะที่แอร์
ของคุณการ
ก็เหมือนกันค่ะแต่ว่าตอนหลังเขาจะเป็นการสมัครออนไลน์
เอเชีย
ครับ
ครับ
หลักๆที่เขาซีเรียสเลยของการอบรมนี่ก็คือเรื่องความปลอดภัยหรือว่าเรื่องบริการ
ความ
จริงๆเมนหลักเนี่ยมันเป็นความปลอดภัย
ใช่ค่ะ
ครับ
เพราะว่า ถ้าเกิดความปลอดภัยเราไม่ 100% เต็มเนี่ย บริการก็มีค่าเป็นศูนย์ทันที
พอผู้โดยสารขึ้นมาบนเครื่องแล้วคือความดูแลของเราแล้วอะค่ะ
ฮะ
ครับ
แต่ส่วนมากผู้โดยสารเนี่ยก็จะมีความคาดหวัง
ครับ
เรื่องการบริการ
ครับ
ซึ่งมันต้องแบ่งสัดส่วนให้ถูก
ครับประเด็นน่าสนใจนะครับคือเราขึ้นเครื่องเราไม่เคยสนใจเรื่องความปลอดภัย
สองอย่างนี้
ครับ
ใช่ไหมฮะส่วนใหญ่แล้วก็แบบเราคิดว่าเรื่องใหญ่คือเราคาดหวังว่าเราจะได้บริการเพราะเราคิดว่าคนเหล่านี้เป็นพนักงานที่มีหน้าที่ให้บริการ
ครับ
จริงๆเขามีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยด้วยฉะนั้น
ฮะ
ท่านผู้โดยสารทุกคนก็ควรจะเข้าใจอ่า
ไม่สามารถต่อรองกันได้
ครับ
เกี่ยวความปลอดภัยนะ
ครับ
แล้วความปลอดภัยของคนหนึ่งถ้าเขาไม่ทำตามกฎเนี่ยมันจะส่งผลกับคนที่อยู่หลังเอาเป็นร้อยคน
ใช่ดู
โรคที่จะเสี่ยงเป็นในสำหรับแอร์สจ๊วตนี่คืออะไรครับ
เอาแบบหนักๆบ้าไปเลยก็มีแล้ว
ครับ
คือ
ก็โรคกระเพาะ
อ๋อ
ใช่ลกเป็น
มะเร็ง
มะเร็งด้วย
เพราะมันเราเดิน
มะเร็งนี่น่าจะเป็นหมดนะฮะ
โอ้มะเร็งนี่มันเราเดินผ่านกับเอ็กซเรย์กัน
อ๋อ
ปีหนึ่งมากกว่าหมอพูดกัน
อ๋อใช่
อ่าแล้ว
ง่ายๆมันมีผล
เป็นผลจากงานเลยเหรอ
จากงานนะ
หรือว่าจริงๆเป็นไลฟ์สไตล์
ผลจากงานแล้วก็ร่างกายปรับตัวไม่ทันด้วย
ไลฟ์สไตล์
ก็จะเป็นพวกแบบเส้นเลือดขอดปวดขาปวดหลัง
ปวดหลัง
ใช่กระดูกสันหลังมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ปวดหลังนี่มาจากการที่ไม่ได้
ยกของ
ให้
ยกของหนัก
มา ยกของหนักจริงๆยกของหนักจริงๆเหรอฮะปริมาณ
อ่า
โอ้โห
ที่ต้องยก
โหคุณ
ก็คือเวลารถเข็นอย่างเงี้ยค่ะคือมันบรรจุอาหารของผู้โดยสารเกือบทั้งหมดอะค่ะ
แล้วมันไม่ใช่อย่างเดียวนะของทุกอย่างนะมันต้องยกหมดบนเครื่องคือมัน
น้ำอะไรอย่างเงี้ย
ยกมา เสียบยกออกเป็น unit เป็นอะไรเงี้ย
เบื่ออะไรที่สุดเวลาผมเป็นผู้โดยสารผมจะได้ไม่กระทำอย่างนั้นบ่นกับพนักงานผู้ให้
เออ อ่า
อืม
บริการ
อ่า
ก็คือเบื่อตรงที่ว่าแบบกดเรียกอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเอาน้ำกดหนึ่งครั้งเอาน้ำแข็งกดอีกหนึ่งครั้งเอาขนมกดอีกหนึ่งครั้งคือไม่ยอมสั่งในทีเดียวอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
พูดได้ไหมครับว่าที่อาจจะเหนื่อยหน่อยอาจจะไม่ถึงกับเบื่อนี่ก็คือ เรื่องของการที่ผู้โดยสารไม่เข้าใจเรื่องความปลอดภัย
ใช่เขาไม่เข้าใจ
คือเรื่องบริการอย่างมากก็โอเค
ก็เคยก็บ่นไป
ก็บ่นไปแต่ว่าเรื่องใหญ่ที่มันเป็นประโยชน์ของพวกเขาเองเนี่ยก็คือการไม่เข้าใจเรื่องความปลอดภัย
อ่า
ใช่ค่ะความปลอดภัยคือเขาไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบ
ครับ
ครับ
มาถึงปุ๊บกระเป๋าใบใหญ่ๆก็แบบว่าช่วยยกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆแล้ว
ลากมาได้ตั้งนาน
ใช่ลากมาตั้งนานแล้วคือ ลูกเรือไม่ได้มีหน้าที่ยกกระเป๋าอะค่ะ
ถ้าเราต้องยกกันเป็นร้อยใบ
ครับบางทีก็เป็นเรื่องน้ำใจต่อกันใช่ไหมเขาก็
ใช่ใช่แต่ถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยินดีจะช่วย
เราช่วยได้
คือ
ครับ
เด็กเราช่วยได้
สรุปว่าแอร์ไม่ได้มีหน้าที่แอร์สจ๊วตไม่ได้มีหน้าที่ยกกระเป๋าให้ทุกท่าน
ครับ
เทปนี้คนไทยหายจนได้รับเกียรติจากพระพยอมกัลยาโน ร่วมเสวนาธรรมกับประเด็นทำบุญแบบไหนดี เพื่อให้เราชาวพุทธได้รู้ถึงวิธีการทำบุญที่สุขใจ ทั้งผู้ให้และได้ประโยชน์ทั้งผู้รับค่ะ
อาเจริญพร
ขอให้ผมและครอบครัวร่มเย็นเป็นสุข สุขภาพดีทั่วหน้าครับ สาธุ เป็นชาวพุทธต้องหัดเข้าวัดทำบุญนะลูกนะ
ครับพ่อ ขอให้สอบได้ที่หนึ่งทุกปี และก็ขอให้มีของเล่นเยอะๆครับสาธุ
เจ้าประคุณเกิดชาติหน้าชั้นใด ขอให้ลูกช้างสวยหน้าเด้งเซ็กซี่เหมือนอ้ำพร้อมเพรียวเหมือนแพนเค้กร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีเป็นเจ้าคนนายคนแต่ส่วนชาติเนี้ยก็ขอให้เฮงเฮงถูกรางวัลที่หนึ่งทุกงวดทุกงวดด้วยเถิดเจ้าประคุณ 5 บาท
ต้องทอนด้วยไหมโยม
วันนั้นอาตมาไปเทศที่มหาลัยเกษตร
ครับ
เชียงใหม่เขาได้ให้เมล็ดพันธุ์ราคาประมาณสัก200,000ได้
ครับ ครับ
ครับ
เอามาแล้วก็มาปลูกฟักแฟงแตงมะเขือถั่วฝักยาวตอนนี้ขึ้นพลืดไปหมด
ครับ
แต่วันนี้วันที่เราอัดรายการเนี่ยนะมีท่านนายท่านผู้ว่าในอำเภอผู้การผู้กำกับ
ครับ
ระดมกันมากทั้งภาคข้าราชการประชาชนพ่อค้า มาทอดผ้าป่าให้ชื่อผ้าป่าว่า
ครับ
คืนความเขียวให้กับวัดสวนแก้ว
ครับ
ครับ
โอ้ต้นไม้มาราคาเป็นล้านเลย
ครับ
มะม่วงต้นละ 3,000 ก็มี
พระอาจารย์มองว่าของพวกนี้มันจะยั่งยืนยังไงในระยะยาวครับหรือคนเราเนี่ยจะช่วยเหลือคนอื่นเฉพาะตอนที่เขาเดือดร้อนหนักๆจริงๆ
อ๋อ
ครับ
นี่อาตมาก็เลยทำหนังสือเล่มหนึ่งหนังสือชื่อว่าบุญช่วยบุญรอดบุญงอก
ครับ
ตอนนี้ที่เราบอกว่าเนี่ยบุญช่วยคือ
ครับ
มาระดมกันปลูกต้นไม้
ครับ
ทีแรกเราพูดปะหน้าก่อนว่าพุทธเจ้าเนี่ยประสูติแทนที่จะประสูติโรงพยาบาลก็ประสูติโคนต้นไม้ที่พื้นดิน
ครับ
ตรัสรู้น่าจะไปตรัสรู้ที่บนมหาลัยหรืออะไรต่างๆ
ครับ
ก็ตรัสรู้โคนต้นไม้
ครับ
สอนสาวกโคนต้นไม้ดับขันธปรินิพพานก็ โคนต้นไม้
บุญเนี่ย มีปริมาณไหมฮะและมีกี่ประเภทคือยิ่งทำเยอะได้เยอะจริงไหมฮะ
ครับ
ยิ่งใหญ่บริจาคยิ่งใหญ่อะไรใหญ่ๆก็ได้เยอะ
มันมีสองระดับที่จะฟ้างยาวออกไปก็เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ10อย่างสั้นก็มีทานศีลภาวนา
อ่าครับ
แต่ถ้าถามว่าใน10ข้อเนี่ย มันก็มีทานศีลภาวนาแต่ว่าข้อสำคัญที่สุดเขาเรียกทิฏฐิชุกรรม
ครับ
ปรับทิฏฐิให้ตรงให้เป็นสัมมาทิฏฐิอย่าให้เป็นมิจฉาทิฏฐิอย่าให้เห็นผิดเป็นเจ้าเป็นชั่วเป็นดีเห็นกงจักรเป็นดอกบัวอะไร
ครับแล้วทานล่ะฮะ
เอาก็บอกแล้วไง ให้ทานเนี่ยมันก็ให้กับสัตว์ก็ได้ ให้กับคนด้อยโอกาสก็ได้
ครับ
ให้กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราที่แก่แล้วเลี้ยงเรามา
ครับ
ตอนนี้การให้ทานมันจะเป็นบุญมากหรือบุญน้อยเนี่ยท่านบอกว่าอย่างนี้ ทำทานให้เป็นภาวนาได้ไหม
อืมหมายความว่ายังไงครับ
ตรงนี้สำคัญมาก
ครับ
ทานเป็นศีลก็ได้ทานเป็นทานก็ได้ทานเป็นภาวนาก็ได้
ครับ
ทานเป็นศีลสมมติว่าแม่อาจารย์เนี่ยเคยใส่บาตรเป็นนิจศีล
ครับ
แต่แม่เราทำเราก็ควรจะทำต่อ
อ่า ครับ
เป็นนิจศีลเป็นขนบธรรมเนียมเป็นประเพณี
ศีลหมายถึงกิจวัตรประจำวันทำเป็นกิจวัตร
กิจวัตร
ทำเป็นนิสัย
ทำเป็นนิสัย
ครับ
ครับ
สองทำทานเป็นทาน
ทานเป็นทาน
ก็ให้ว่าไม่มี
อ่าคนเดินมาขอก็ให้ไป
ก็ให้ไป
ครับ
ทำทานให้เป็นภาวนานี่ลึกมาก
ครับยังไงครับ
คือก่อนจะทำเนี่ยมาภาวนาว่าไอ้ทรัพย์สมบัติเรามีเนี่ยมันไม่จากเราเราก็ต้องจากมัน เอามันมาเป็นเสบียงบุญซะก่อน
ครับ
ไหวทันเคลื่อนไหวทันเนี่ย
ครับ
ไอ้ตัวนี้เป็นยอดเลย
การสวดมนต์มันดียังไงดีกว่าเอาอย่างงี้คือ
เออ
เอาอย่างนี้การสวดมนต์นี่มันทำให้ระลึกถ้าแปลได้นะ
มันยังไง ครับอ๋อ
ในบทสวดแปลนี่มันจะบอกคำสอนพุทธเจ้าเลย
ครับ
คาถาถ้อยคำเหล่านั้นสอนไว้ที่ไหน จะบอกเลย
ครับ
ถ้าแปลได้นะ
ครับ
เดี๋ยวนี้บทสวดมนต์แปลก็มีเยอะ
ครับ
ครับ
แต่ถ้าแปลไม่ได้เขาบอกว่าจิตที่ระลึกถึง บทต่อไป อิติปิโสภควะอรหังสัมมาสัมพุทโธต่อไปจะต้องมีอะไรไม่ผิดเลย
ครับ
เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยจิตอยู่กับปัจจุบันนิ่งเลย อดีตไม่เข้ามากวนอนาคตไม่มาปั่นป่วนอยู่กับปัจจุบันทุกวันเนี่ย ดีที่สุด
สิ่งที่ท่านชมไปแล้วนะฮะคือคนไทยหายจนตอนพิเศษ
ครับก็เป็นคนไทยหลายๆคน แล้วก็หายจนหลายๆที่
ครับ
นะครับก็รวมๆกันนะครับก็คงจะได้
แปลว่าจนแล้วจนใหม่นะฮะหายจนหลายๆที่
อันนี้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของท่านผู้ชม
ครับ
นะครับแต่ว่าก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามรายการคนไทยหายจนมาโดยตลอดกับผมพิชญ์ พงษ์สวัสดิ์
ผมชูวัส เลิศศิริสุขครับ
ครับผม
ถ้ามีโอกาสเราจะพบกันอีกแน่นอนครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
นะครับและนี่คือทั้งหมดของรายการนะครับสวัสดีครับ
ช่วงโลกวันนี้มีธรรมะ สนับสนุนโดยนิตยสารโลกวันนี้วันศุกร์
ประเทศเราเนี่ย เรามีอาชีพหลากหลาย ชาวนาก็อยากจะได้ข้าวเปลือกเป็นผล พ่อค้าแม่ขายก็อยากจะได้กำไรเป็นผล ข้าราชการก็หวังสีขั้นโบนัสบำเหน็จบำนาญต่างๆมาเป็นผล ถ้าถามว่าสุดยอดของผลในตอนนี้คืออะไร อามาว่าปรองดองเนี่ยก็เป็นผลที่น่า จะรีบผลิตให้ออกมาเป็นผลโดยไวโดยเร็วเพราะว่าปรองดองหรือสามัคคีเนี่ยมันจะทำให้หนักกลายเป็นเบา ยากกลายเป็นง่ายช้ากลายเป็นเร็วภัยมากก็จะกลายเป็นภัยน้อย แต่ถ้าเรายังมัวขืน ดื้อดึง เอา หัวชนขวากันอยู่อย่างนี้ ว่าของเราถูกของอื่นใช้ไม่ได้ มันก็ยากที่จะลากเอาผลแห่งความปรองดองกลับมาเสวยผล เขาได้ทานข้าวเพราะ ชาวนาลงแรงทำกัน จนได้ข้าว คนที่ผลิตผลต่างๆได้พืชได้ผลมากินมาใช้กันเนี่ย ก็ลงแรงกันเต็มที่ คณะกรรมการปรองดองต่างๆก็เชื่อว่าพยายามลงแรงลงเวลา ทุ่มเทกันเต็มที่ แล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าประชาชน ก็เชียร์กันเต็มที่ นอกจาก บางฝ่ายบางพวกบางข้างอาจจะผิดหวัง ว่าถ้าปรองดองแล้วเราจะแพ้เราจะเสียประโยชน์ อย่าเห็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆมากกว่าที่จะไปเห็นประโยชน์ส่วนรวมส่วนใหญ่ ได้เรียกว่าเป็นความอาภัพ ที่ยังจนความปรองดองออกดอกออกผลมาไม่ได้ในขณะนี้ ถึงเวลาแล้ว ที่อยากจะรีบผลิตผลเรารีบปลูกข้าวเขาเรียกว่าพันธุ์ที่เกี่ยวได้เร็ว เมื่อก่อนนี้ตั้ง 5-6 เดือนเดี๋ยวนี้เอา3 เดือนเกี่ยวเลยเนี่ย แล้วเมื่อไหร่เราจะได้เก็บเกี่ยวความปรองดอง โดยเร็วโดยไวอย่ามัวโอเอโยกเยกล่าช้า เพราะว่าอย่างอื่นนะช้าได้สามัคคีปรองดองเนี่ยควรจะเร็วนิดหนึ่งแต่ก็ไม่ได้เร็วจนผีผลามไม่มีความรอบคอบ เร็วๆไวๆเป็นหัวใจคนไทยก้าวหน้าอืดอาดยืดยาดเป็นสมบัติของคนด้อยพัฒนา เพราะฉะนั้นเรามาพัฒนาความรวดเร็วของความปรองดองให้สำเร็จเร็วเถอะ บ้านเมืองจะได้เก็บเกี่ยวผลของความปรองดองอยู่กันเป็นสุขอิ่มหนำสำราญเบิกบานกันต่อไปเจริญพร
คิดทันข่าว รู้ทันคน ไม่อับจนสติปัญญา คนไทยหายจน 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 คนไทย หายจน